เอเจนซี่มันล็อกชั้นล่างแล้ว แต่นายต้องไปข้างบนแล้วออกจากตึกนี้นะ เฮ้อ ก็จะเป็นการชิงตัวมิสเตอร์เคนะครับ นายประคองไว้ ฉันกำลังลงไป
thirty-six flow, I got you.
เออ เพื่อมาหาเจ้าที่เดฟนอร์ตันนะครับ ที่เขานัดเราที่ที่ดูดาวนะครับผม เราก็แต่งตัวชิวๆครับวันนี้รองเท้าแตะนะช้างดาว
Okay.
เดวี่ว่าไงล่ะ สบายดีไหมล่ะก็ดีเท่าที่มันจะดีนะ แต่ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ฉันไม่เข้าใจว่านายพูดถึงเรื่อง นายเป็นคนปล้นร้านเพชรเดวี่นายนะคิดเองนะ เอาดีๆ เออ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 ฉันทำเอง จับฉันเลยไป แต่รู้เลยไหม นายต้องช่วยชีวิตฉัน เพราะนายเป็นคนขึ้นพูดขึ้นมาเองไม่ใช่เหรออะไร นายพูดถึงเทรเวอร์ เราไม่ได้คุยอะไรกันมากเท่าไหร่นะ เขาเริ่มถามหรือยังว่าว่าไอ้คนที่ไปนอนน่ะใคร นอนใต้หลุม เออ เราเจอปัญหาใช่แล้วล่ะ เราต้องเผชิญกับมัน เราเหรอ ถ้านายปัญหาของนายคือปัญหาของฉัน นั่นก็หมายความว่า ปัญหาของฉันก็คือปัญหาของนาย เอ่อ ไม่แหละ ฉันจะโดนไล่ออก มีคนเข้ามารื้อไฟล์อะนะ ของฉันน่ะ ก็คงจะโดนฟ้องสักห้าปี แต่นายล่ะ แก มันไอ้ชั่ว เฮ้ย ฉันจะทำงานให้นาย เรามาจัดการมันด้วยกันแล้วกัน ฉันรู้ว่าเราไม่ปล่อยแบบนั้นหรอกนะ นายต้องการอะไร ไอ้หมอนี่ เฟอร์นันโด ตอเรส ไม่ใช่ คนที่สำนักงานเราว่าตาย แต่แต่ฉันว่าไม่ เขามีข้อมูลที่ทำให้ฉันกับหัวหน้าซวยได้ หน่วยงานนั้นปิดล็อกสำนักงานชันสูตรศพไว้นะ แล้วจะให้ฉันเข้าไปใช่ไหมเลยปะ นายต้องเล่นเป็นคนตายนะโหตีกูด้วยสากกระเบือเพื่อ ตื่นแล้วโทรหาฉันละกัน แล้วมีอะไรเนี่ย เอ่อ จอห์นซีน่า <laughs> ร่างท้วมอายุสี่สิบปลายๆเอาโอเค เรามาดูกัน อืม มีไขมันสะสมที่หน้าท้องนะ แล้วก็เหมือนว่าจะกินฟาสต์ฟู้ดเยอะไปนะ แล้วก็ มีอะไรค้างที่ลำคอด้วย น่าจะเป็นเกี่ยวพวกเอ่อบุหรี่นะ แล้วก็ติดเหล้านะ เหมือนจะติดเหล้านะ น่าจะติดเยอะเลย โอ้ยฟังทนไม่ได้แล้วเว้ย ทนฟังไม่ได้แล้ว เอาครับ มีคนมาตามหาแล้ว เราก็ย่องครับ แล้วเราก็ ทุบหลังตามสูตรครับ เราก็มาตามหาเฟอร์นันโดนะครับไอ้นี่ไม่น่าใช่ แล้วคนนี้นี่ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวโทรหาเดฟก่อน ไม่ใช่เฟอร์นันโดคอลิมอฟน่ะ เป็นผู้หญิงผิวดำไม่ใช่คนของนายแน่ๆนะเอเจนซี่มันล็อกปิดล็อกชั้นล่างแล้ว ฉันจะให้คนตัดไฟที่ตึกนาย แต่นายต้องไปข้างบนแล้วออกจากตึกนี้นะ เขาบอกให้เราหนีออกจากอาคารครับ ครับ เราก็ต้องหนีออกจากที่นี่ครับ เวนเฮ้ยขึ้นขึ้นลิฟต์ไม่ได้ เราต้องขึ้นไปที่บันได
Okay.
มีคนมาครับ
This is for the greater.
โอ้ปิวอะ
ปังปัง ปัง
แล้วพหนีทางหน้าต่างครับยิงหน้าต่างครับแล้วก็กระโดดลงไป โอ้โห โดนยิงที่หลังครับเลือดอาบ ยังจะรอดได้อีกโดนยิงขนาดนี้ โดนแจ้งตำรวจสามดาวเราต้องรีบหนีครับ โอ้ยตำรวจพุ่งมาครับต้องรีบออกจากที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดครับตอนนี้เราโดนแจ้งจับเอาครับตอนนี้ตำรวจก็เออหาเราไม่เจอแต่ข้างหน้ามีตำรวจครับ ครับเราแอบครับนางแพครับอืมตำรวจไปแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้เราโทรหาแฟรงกินเนี่ยต้องโทรหาแฟรงกินหน่อย เฮ้ย ไมค์ว่าไงเฮ้ยเราต้องไปเจอกันหน่อยละที่เอ่อออยลิกเนี่ยดูให้ดีนะว่าไม่มีใครตามไปโอเคผมกำลังไปลูกพี่ ที่ปั้นจันน้ำมันอ่ะโอเคครับต่อไปเราโทรหาเดฟครับเจ้าที่เดฟนอตันเดฟนี่มันเรื่องบ้าอะไรวะฉันต้องเจอสายลับเพียบเลยเนี่ย
Yeah.
ขอโทษทีนะเกิดอะไรขึ้นล่ะมีแผนการใหญ่นะขโมยทึ่มกำลังถูกโยกย้ายใครก็ตามที่ได้ไปนะไม่ว่าเป็นหน่วยงานไหนจะได้รับเงินก้อนโตนะฉันออกฉันไม่ไปละนายเลิกไปได้นายต้องไปเจอหัวหน้าฉันเจอฉันที่ downtown ตรงพลาซ่าระหว่างตึก เอฟ ไอ บี กับตึก ไอ เอ เอ ก็มีการเปลี่ยนแผนนะเดี๋ยวเดฟให้เราไปเจออีกครับเจอหัวหน้าเดฟด้วยนะครับตอนนี้เราก็ มาหาแฟรงกินครับ
Okay.
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนายต้องออกไปจากเมืองนะตายสิผมไม่มีที่ไปหรอกพี่ไปหนีไปยาวๆเลยนะจำได้ไหมที่ฉันบอกว่าที่ฉันมีคนรู้จักคนที่คอยดูฉันที่ฉันวางมือแฟรงกินเด้ยฉันก่อเรื่องไว้ยาวเหยียดฉันเป็นตัวปัญหาฉันไม่อยากให้นายต้องมีปัญหาตัวปัญหาจะมีเงินนะผมจะทำงานเพื่อหาเงินอย่างเดียวนะฉันรู้ว่านายเป็นโจรที่เยี่ยมนะแต่ฉันเองก็แย่เหมือนกันนะบ้าเอ้ยเราตกลงกันมานานมากแล้วแต่มันไม่เป็นตามที่เราตกลงโปรแกรมคุ้มครองพยานเขาช่วยฉันฉันเลยไม่ปักโป้งเกี่ยวความลับเขาแล้วปัญหาก็เริ่มตอนที่ฉันกลับเข้าสู่วงการนั่นหมายถึงเขาเริ่มมาขอให้เราช่วยทำนู่นทำนี่เข้าใจไหมมันเป็นพวกรัฐบาลเฮงซวยเหมือนตอนนี้แย่แย่แล้วฉันเคยเล่าเรื่องเทเวอร์ให้ฟังผมว่าน่าจะเขาเป็นปีศาจลุกขึ้นมาจากขุมนรกเลยงั้นส่งไอ้นั่นตกนรกไปสิ เออใช่สิเทเวอร์ฉันมีความหลังกันเรื่องซับซ้อนฟังอะฉันทำหลายสิ่งที่มันไม่น่าภูมิใจเท่าไหร่เข้าใจไหมฉันไม่เคยบอกฉันเป็นคนดีแต่ถ้านายได้เจอเทเวอร์นะเป็นคิดนายจะคิดว่าฉันนี่แหละดีงั้นเอาไงต่อแล้วพี่ฉันไม่รู้ดิ เวียนเน่นายก็รู้นะเล่นบทสองหน้าจนกว่าจะหาทางออกจากเรื่องนี้แหละจะได้ลูกพี่ช่วยผมผมก็จะช่วยคุณนั่นมันโทษประหารเลยนะเป็นคิดผมยังไม่อยากได้ยินเรื่องบ้าๆเนี่ยแต่อย่างน้อยนะไอ้พวกนั้นก็จะต้องล่อเล่นคุณอยู่ดีแล้วผมก็ไม่สนใจหรอกใครจะเล่นคุณแต่ผมจะเล่นมันให้เป็นกินนายเป็นเด็กดีนั่นมีความหมายมากฉันอย่างที่ฉันบอกฉันจะหาอะไรที่มันคุ้มค่าให้ไปเราลงไปแล้วโอเคไปกับคุณด้วยว้าว แต่ก่อนที่มึงจะไปทำอะไรนะมึงต้องไปรักษาแผลที่หลังมึงก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วแผลที่หลังมึงอ้าวเอ้าอยู่ๆแผลก็หาย สายฝนแห่งการชำระล้าง <laughs> เอาครับ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ข้างตึก เอฟ ไอ บี นะครับ กับตึก เอ ไอ เอ เอ้ย เอ ไอ ไอ เอ้ย อะไรสักอย่างนั่นแหละ เช้าวันต่อมานะครับ เราไปนอนใต้ตึกเลยทีเดียว น้ำเนื้อไม่อาบแล้วชุดเดิมเลย <laughs> เฮ้ย เดวิด ว่าไง ฉัน สตีเพน อังเด ว่าไง ไอหมอนี่ สุดตีนไปเลยไหมล่ะ เรื่องของคุณเคนะว่ายังไง เราได้รับแจ้งว่าพวกคุณเคไปที่หน่วยงานอื่นนะ พวกเอเจนซี่นะ เราต้องชิงตัวเขามาก่อนที่เขาจะคายข้อมูล เข้าใจไหม
Okay.
ฉันก็ทำตามหน้าที่แบบที่นอร์ตันบอกแล้วนะ เราคิดผิดนะสิ นายขึ้นตรงกับฉันแล้วเพื่อน งานทั้งชีวิตฉันอยู่ที่นี่ และมันสำคัญกับฉันมาก เพราะงั้นนะ เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว แต่ฉันจม นายก็จม เอาละ ไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องช่วย เอ่อ เดฟด้วยนะครับ กับทีมนี้นะครับ เพราะว่าเขากุมความลับของเราอยู่นะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ เพราะเรากับเขาก็มีข้อตกลงกันอยู่ทั้งคู่นะครับ ฉันอยากให้นายโทรตามแฟรงกินเข้ามาทำงานด้วยแล้วนะ เอาครับ ก็นอร์ตันบอกให้เราตามแฟรงกินมาทำงานนะ ต่อไปก็ทราเวอร์ นายบ้าไปแล้วเหรอ ฉันไม่หาโทรหามันหรอก ฉันว่าแล้วนายต้องพูดอย่างนี้ นายพลาดแล้วที่จะชวนเขาเข้ามานะ แค่ทำตามแผนก็พอนะ
Okay.
นำไปไอ้เคมันออกมาให้ได้ รู้ไหมที่ที่ฉันชวนไอ้เทเบอร์เข้ามาเนี่ย ก็เพราะว่าฉันอยากให้มันอยู่ใกล้ตัวใกล้หูใกล้ตาฉันน่ะ อืม มันเป็นไอเดียที่ดีนะ นะครับ ก็เจ้าหน้าที่เดฟให้ชวนเทเบอร์มา ก็เพราะว่าต้องการที่จะให้เขา เอ่อ เขาจะได้จับตาดูเทเบอร์ไว้ได้ง่ายๆนะ แต่ตอนนี้เราก็จะกำลังจะไปทำภารกิจต่อไปนะฮะ
Okay.
ก็จะเป็นการชิงตัวมิสเตอร์เคนะครับ ออกมาจากพวก ไอ เอ เอ นะครับ อ้าว โอ้ ถึงกันแล้ว พวกนี้ถึงกันแล้ว ไอ้ ไอ้หน้าเครียดนี่ใครเนี่ยฮะ มัน มันเครียดเหลือเกินเนี่ย ไอ้เนี่ย ไม่ใช่แก เฮ้ย ที ใจเย็นนะ เออ และนี่คือลูกชายที่นายอยากจะได้เป็นลูกบุญธรรมใช่ไหมเนี่ย นาย นาย นายควรไปหาพ่อใหม่นะ ไอ้นี่มันห่วยแตก
Yeah.
เออ อย่างที่ฉันพูดอ่ะ มันบ้า นั่นเฟรงกินลูกบุญธรรมฉัน และนี่เพื่อนฉันเทเวอร์ ฉันต้องการให้นายบินไปที่เป้าหมาย แฟรงกิน ฉันอยากให้นายยิงคุ้มกันฉัน ส่วนฉันจะโรยตัวลงมา เราจะได้จบๆกับพวกมันไปสักที เอาล่ะ เดี๋ยวว่าเราคุยเรื่องแบ็คกันที แต่ตอนนี้เราไปเปลี่ยนชุดกันได้ละ เอาละเทเวอร์ก็เริ่มถามเรื่องแบดแล้วนะ มาแล้ว รัฐบาลห่วยแตก เอาไป เราไปกันได้ละ อ่าครับ ไปที่สำนักงานแจกเอเจนซี่ ครับ เราก็กำลังจะบุกไปชิงตัวเคนะครับ ตอนนี้เขาให้เราบิน เราก็บินนะครับ หาจุด จุดชิงตัวนะครับ อ่า เราไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ นายประคองไว้ ฉันกำลังลงไป ฉันจะปีนเชือกนี่ลงไป นะครับ อ่าครับ เราก็ห้อยโหนโจรทะยานลงไปครับ อ๋อครับ โดนทรมานอยู่นี่มิสเตอร์เคจะยัดไอ้นี่ใส่ก้นแกถ้านายไม่พูดความจริงมา เข้าใจไหมผมไม่รู้คุณคุณผมกำลังติดตั้งอุปกรณ์ฉายหนัง ไม่ใช่กล้องวงจรปิดจับแขนด้วย อืม ดูสิจะเป็นไง ถ้าเจอนี่ยัดเข้าไปที่ตูด ทุบหน้าต่างครับ เก็บกว่าฆ่ามัน ใช่แล้ว เปลี่ยนเป็นแฟรงกินครับ เรียบร้อย ครับเปลี่ยนตัวครับเราเปลี่ยนตัว ปัง ปัง เอาครับ เรียบร้อยครับ เคลียร์ตึกครับ แล้วก็ดึงขึ้นแล้วครับ เอาเราก็เปลี่ยนเป็นเป็นแฟรงกินครับ ล่วงไปหนึ่งแล้วครับลูกพี่ ลองเปลี่ยนเป็นใครสักคนครับ ครับเราเปลี่ยนไปขับเครื่องบินครับ ดีมากแฟรงกินไปเจอที่ทางออกเพื่อน แกบอกใครวะ ไม่สำคัญหรอกเว้ยฉันไม่สนว่าแกเป็นใครเว้ยแล้วคุณช่วยผมทำไมเฮ้ยเงียบไว้นะเดี๋ยวเจอเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะอธิบายทุกอย่างไงคุณช่วยผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับเจ้าหน้าที่ เอฟ บี เขาจัดการทุกอย่างใช่ไหมแน่นอนแน่นอนใจเย็นใจเย็นนะครับเราก็ช่วย มิสเตอร์เคลงมาได้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็ต้องลงจอดครับ เรียบร้อยไปได้ ขอบคุณครับคุณช่วยผมเฮ้เฮ้ไม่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 นี่แน่คุมหัวซะ แม่ลำนี้สวยจริงๆโอ้ยนี่สินะ การเป็นลูกน้องของรัฐบาลดีอย่างนี้จริงๆเขาดูท่าทางคนดีนะไมเคิลเป็นไงล่ะ เมืองใหม่ปัญหาใหม่ แล้วก็ยังมีพวกโง่เหมือนเดิมฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะเจอกันเทเวอร์ เอาเทเวอร์ก็ ไปอีกแล้วได้ chopper ไปอีกคัน โอเคครับก็จบไปอีกหนึ่งภารกิจครับ จบไปอย่างสวยงามครับภารกิจนี้ นี่สตีฟครับ หัวหน้าของเดฟนะฮะเราก็ได้เบอร์ติดต่อมา ว่าไงจ๊ะน้องสาว แหมสวยจริงๆว่าไงจ๊ะ
<laughs> Yeah, boy.
เออเอาครับเราก็ถึงบ้านแล้วนะครับ เช้าวันต่อมาครับผม เธอเป็นบ้าอะไรถึงดูดบุหรี่ในบ้านฉันเนี่ยตั้งแต่เพื่อนโรคจิตคุณมาเนี่ยคุณก็ยิ่งงี่เง่ากว่าเดิม ขอบใจมากขอบใจกำลังใจดีๆจากเธอนะใช่สิ ฉันทิ้งทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับคุณที่นี่ แต่ไอ้โรคจิตก็โผล่มาอีก เอานะ ฉันจัดการได้ ยังไงล่ะ แต่เขามายุ่งกับเด็กๆเป็นอันขาดนะ ห้ามยุ่งเด็ดขาด มีมีใครพูดถึงโยคะไหม ฉันว่าไม่นะ ฉัน นมัสเตครับผม พร้อมที่จะฝึกหรือยัง ใช่ เธอพร้อมตัวสั่น ไม่แปลกใจเลยที่ฉันไม่มีความสุข เอาน่ะ นมัสเต ใจเย็นๆ เชิญนะครับ เชิญ ท่องนะโมสักสามจบนะครับ มา มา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  มาเล่นโยคะสักหน่อย ถ้าคุณทำให้เมียผมมีความสุข คุณถือว่าคุณประสบความสำเร็จ คุณดูหุ่นเธอยังกระถางวิ่งได้ <chuckles> เอาละ นี่ละเหมาะเลย เรามีทั้งดวงอาทิตย์และรูตูด <chuckles> มีทำไมล่ะ <chuckles> เอาละ เราเริ่มจากการนั่งก่อนไหม ใช่ เราต้องเริ่มทีละขั้นนะครับ ท่าพาดาสกันละกันนะ อ่า ใช่แล้วครับ ยืนบน ยืนบนพรมนะ หรือว่าท่าภูเขาดี เอ่อ อ่ะ ถ่างแข้งขาออก ปากและก้นอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ อ่า โชว์ให้เขาดู อือ ดือ <chuckles> ตาคุณแล้วไมเคิล กูต้องทำท่านี้จริงใช่ไหมเนี่ย คุณต้องยืดเส้นก่อนนะคะสักทีหนึ่งนะครับ อ่า มามา นี่ the basic สุดแล้วนะครับ แล้วมันต้องทำยังไงครับ โอ้ย หลังฉัน อ่า ลองใหม่นะคะ อ่า โอ้โห ทำไมกูต้องมาเล่นโยคะด้วยเนี่ย อ่า ต่อไปกางมือ อ่า เข้าพุทออกโธ พุท พุทพุท พุท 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 โอ้ อ่ะ
Air through the nose
พุ
and out the mouth.
ท
Out through the mouth.
โช เราก็ทำกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ มา รู้สึกไหม ความรู้สึกข้างในเนี่ย ปล่อยมันไป
Michael, join us.
มา อ้าว มา ไมเคิล มาร่วมกับเราปะ จำไว้นะครับนักเรียน จงอย่ากลัวในสิ่งที่เรารู้และไม่รู้ แสดงให้เขาดูอะไม่ได้
Don't think Michael's up to this.
จะคิดว่าไมเคิลทำท่านี้ไม่ได้หรอก
Plank.
Plank.
Plank อืม ท่า plank เนี่ย
Yeah.
แล้วก็ชาตู ใช่เลย อ่า รู้สึกถึงการไหลเวียน ทุกสิ่งไหลเวียนผ่านตัวเรา โอเค อ่ะ โอ้ คุณมาไกลมากเลยมิเกล
You will cry like a baby.
อีกหน่อยคงได้ร้องไห้แน่ๆ พลังงานของเขาถูกปิดกั้นไว้ อย่าไปสนเขาเลย โธ่นะ อืม นี่ ดูท่านี้
Sexual energies have been blocked for too long.
พลังคุณถูกกั้นไว้
My pelvis. Back.
พุ่งเชิงกันอ่ะถอย ถอยขึ้นมาหน่อย เฮ้ย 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 นี่มันท่าอะไรวะอ้อ
Yoga is the answer, Mikhail.
โยคะคือคำตอบมิคาเอล
But what is the question? Uh,
คำถามนั้นคืออะไรทำไมฉันถึงเป็นไอ้บื้อฉันจะไปเก็บของแล้วฉันจะไม่กลับมาอีกละคุณไม่เหลือกันแล้วคุณไอ้คนโรคจิตน่าสมเพชไอ้บ้าไอ้ฝรั่งเศสทางมานั่นด้วยไปตายซะไอ้โยกี้โยคะไปที่ห้องของจิมครับจิมมี่อยู่ไหมปุ่มอัดตูดแกนมันกดยังไงเนี่ยเฮ้ยสีมีใหม่สวยนี่ก็ใช่สิมันเก่าพ่อทุบไปเลยนี่ <laughs> เอามาผมเล่นเพื่อนอยู่ลงแรงอยู่เนี่ยเพื่อนใจเย็นไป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 ฉันไม่อยากไปคนเดียวโอ้โหไม่เอาอ่ะนี่มันบ้าจริงๆเลยขับรถเล่นกับพ่อมึงสิลูกเล่นอยู่แต่ในห้องน่ะหืมเอาครับเราก็เมียหนีไปแล้วครับตอนนี้เนี่ยตอนเด็กๆพ่อก็ไปนะร้านเบอร์เกอร์ช็อตพ่อก็ไปกินนู่นกินนี่น่ะนะงั้นพ่อจะทำตัวเพี้ยนนะถ้าพ่อไปหาเพื่อนผมมาครับเราก็พาเขามาหาเพื่อนนี่ไงกูซีขายยาว่าไง Yo what's up บายดีเนาะ What's up man อะไรกันเนี่ยถ้ายื่นมาถ้ายื่นเงินแบบใหม่แล้วเนี่ยนั่นนั่นใครเนี่ยพ่อพ่อเหรออ้าวคุณคุณเดซันเตอร์เฮ้นายใช่ไหมที่ขายกัญชาจิมมี่พ่อแกตลกไม่ได้เป็นหม่ำแต่เราฮาได้ไงเฮ้ยนายเอานั่นมาดูสิจะไปไหนล่ะเรามาทำอะไรที่นี่นะเราทำอะไรต่อเลยนี่เอาโอเคงั้นเรากลับมาบ้านแล้วกันละพ่ออืมไปไปไปกลับบ้านกลับเออพ่อดื่มหน่อยไหมล่ะอืมพ่อทำตามกฎตลอดเลยหรือไงล่ะเออพ่อไม่เคยทำตามเลยลูกเลยพ่อผ่าไฟแดงเลยพ่อผ่าทุกไฟแดงลูกเอามามามาส่งมาดื่มสักหน่อยปูดปูดปูดบลุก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 โอ้รู้สึกจะมึนหัวแล้วนั่นเนี่ยโอ้มันชักจะไม่ปกติแล้วนะลูกโอ้โหนี่มันยิ่งกว่าประสาทแตกอีกนะแกใส่อะไรลงไปไม่เป็นไรหรอกสัตวแพทย์เขาใช้กันตั้งนานแล้วล่ะพ่อแกวางยาสลบฉันหรือไงวะผมปกป้องพ่อนะผมจะขอกดเงินจากแบงค์พ่อแล้วกันนะแกมันบ้าสาวชิบหายแล้วลูกจะไปกดเงิน <laughs> วางยาพ่อไปกดเงินละเออเออมีลิงด้วยอ๋อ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 เป็นเอาเยอะนะโอ้โหเอเลี่ยนก็มาไปส่งมันลงไปเออโอ้โหยาเขาแรงจริงก็หลอนเลยเออเออเฮ้ยโอ้กูเดินยังเป๋อยู่เลยเนี่ยเจอจักรยานปั่นจักรยานก่อนแล้วกันโอ้โหแสดงว่าเรามาโผล่ไกลใกล้ๆแถวบ้านนะอ้าวรถก็หายครับจิมมี่เอารถไปแล้วมั้งเนี่ยฉันกลับมาแล้ว อ้าว มีโน้ตไปครับ ไม เคิลในที่สุดคุณก็เสียสติ
I think you lost your
นิสัยของคุณกับ
you've been keeping already had me very concerned.
เพื่อนที่คุณคบ ทำให้ฉันกังวลเหลือเกินและตอนนี้คุณ
To attacking my Fabian,
ยังทำร้ายเฟเบียนของฉันอีก
who is,
เขาเป็นดัง เพื่อนรักของฉัน
and then Jimmy Suggs while driving him in your car.
และเจมี่ก็เล่า คุณว่าคุณยังเล่นยาไปตอนที่เขาขับรถอีก แล้วตัดสินใจย้ายออก
For a while. You promised me you'd change.
จากที่ นี่สักพักฉันคิดว่าคุณ จะเปลี่ยนได้แต่คุณไม่
I know you say I always act like I'm this isn't really confused.
เปลี่ยนเลยฉันรู้ ว่าฉันฉันคิดว่าฉันจะไปคุยกับทนาย ฉัน รู้สึกสับสนจริง
Please don't try to con get yourself killed, Amanda.
โปรดอย่าติดต่อพวกเราแล้วก็อย่าพาตัวไปตายด้วย อแมนด้า เฮ้ย ลูกเมียหนีหมด โอ้โห เราสามารถไปเล่นโยคะได้ด้วยนะ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด <laughs> เลสเตอร์ครับ บอกให้ไปเจอหน่อยครับ โอเค ไปครับ เราก็ขับรถหาเลสเตอร์ครับผม อ่าครับ เราก็ไปยืนรอเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ตามเรานะครับ ยืนรอแบบหล่อๆนะ มาแล้วเลสเตอร์ ว่าไงเพื่อน นั่งลงแล้วหันหน้าตรงๆ ฉันมีเวลาไม่มาก มองไปข้างหน้า เราเป็นแค่คนแปลกหน้าที่ทักทาย เอาหนัก มีงานอะไรให้ผมทำบ้างเลย เอาละครับ ก็เลสเตอร์เมื่อกี้เลสเตอร์ก็บอกว่าให้เราไปจัดการไอซีโอวอลลี่นะครับ เขาเป็นคนที่ผลิตยาปลุกเซ็กนะครับ แต่ว่ายาเขากินแล้วกินเข้าไปแล้วคนกินเข้าไปแล้วเนี่ย คนกินก็จะตายนะครับ <laughs> แล้วก็เขาก็ติดสินบนอย.ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ยาเขาได้ออกขายนะครับ ทีนี้ว่าเลสเตอร์ก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ชอบนะครับ ก็เลยส่ง เอ่อ ส่งแฟรงกินไปจัดการนะครับ แล้วก็เลสเตอร์ก็จะทำการซื้อหุ้นต่างๆนานานะครับ พอหลังจากไอ้ ซี อี โอ คนนี้ตายนะครับ หุ้นมันก็จะตกหรือว่าขึ้นนะครับ เขาก็จะทำกำไรได้เยอะนะฮะ นี่ก็เลยเป็นเหตุให้ส่งแฟรงกินไปจัดการนะครับ
โอเค
เขาบอก อ้าว รถอยู่ๆก็เด้ง <laughs> เขาบอกว่าเขาก็เลยส่งไปให้แฟรงกินไปใช้ปืนไรเฟิลหรือว่าใช้ sticky bomb ก็ได้อะไรก็ได้ครับ ที่เขาอยากใช้จัดการมันนะครับ จัดการไอซี อี โอ คนนั้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ
Okay.
ว่าเราจะจัดการเขาได้หรือเปล่านะครับ ไปครับ การมาถึงแล้วเพื่อจะรับตัวเป้าหมายจากโรงแรม เขาจะออกมาในเร็วๆนี้ครับ เราก็จัดการเขาครับ ต้องโจมตีแล้วรวดเร็ว ก็หาจุดสังเกตที่ดีของโรงแรมครับ โอเค เราต้องรีบขึ้นไปข้างบนครับ เอาครับ เราก็จะรอซุ่มรอนะครับ ดูเวลาจับอยู่ด้านล่างครับ เราก็จะหาตำแหน่งยิงดีๆนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ นี่ครับไอ้เสื้อแดงคนนี้ เรียบร้อยครับ ไปครับ มาซุ่มครับ อยู่ด้านหลังครับ ด้านหลังตึกครับ เรียบร้อยครับ ได้มา เก้าพัน นะ โอ้โห อ้าว เลสเตอร์ โทรบอกเลสเตอร์ครับ งานเรียบร้อยครับลูกพี่เอาล่ะ
Good work. All right, well,
มี งานก็บอกนะ
Will do, uh, but before that, I've got to tell you something.
แน่นอนอยู่แล้วแหละ
Our was getting a little, uh, successful, so I figured we need assets and property.
ถือว่า หุ้นฉันน่ะ ประสบความสำเร็จมาก โอเคฉันก็เลยซื้ออสังหาริมทรัพย์บ้านที่ไวท์วูดน่ะนะ
So we bought a house.
ฉัน เลยซื้อมาน่ะ
And we needed someone to live there, you know, for tax purposes, so
ฉันต้องการให้ใ ครบางคนเข้าไปอยู่นะนายย้ายเข้าไปอยู่ได้เลยนะ
some guys are moving your stuff in.
โอ้โห จริงปะเนี่ย บ้าไปแล้ว ให้ตายสิ ผมพูดอะไรไม่ออกเลย ไม่ต้องพูดอะไร เอาล่ะ ขอให้สนุกนะ
Wispy Mound Drive.
บ้านสามหกเจ็ดหนึ่งนะ ก็เมื่อกี้เลสเตอร์บอกว่าได้กำไรมากเลย ก็เลยซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้ แต่ก็ เลยให้เลยให้แฟรงกินย้ายไปอยู่ในบ้าน คือว่าเอ่อที่ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งที่ผมเอ่อเล่นแล้วก็เรียกว่าแม่แม่นั่นไม่ใช่แม่นะครับ คนนั้นเป็นป้าเป็นป้าของแฟรงกินนะครับ แล้วก็คือคุณแม่ของแฟรงกินเนี่ยเสียไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเอ่อแฟรงกินเนี่ยไว้กับป้าแล้วก็เอ่อยกบ้านให้ป้าดูแลนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นของแฟรงกินนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ของป้าครึ่งหนึ่งแล้วทีนี้ว่าคุณป้าก็อยากจะยึดบ้านไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะทำเป็นสมาคมแม่บ้านอะไรนะครับชะลอวัยแก่ของเขานะครับ ที่ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ ที่ออกกำลังกายวิดวากกันในตอนก่อนๆนะครับผมนั่นน่ะฮอลลีวูดนะครับ ไม่ใช่ไวท์วูดนะครับ เป็นฮอลลีวูดนะครับเอาละครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วครับบ้านสามหกเจ็ดหนึ่งครับ นี่ไงรถของเราครับ โอ้โห หลังนี้นี่เองครับ ก็มีห้องครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับโอ้โหจริงๆครับหลังนี้เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ อยู่นี่นะครับ ว้าว นี่ครับมีชั้นล่างด้วยนะครับ มีชั้นล่างมีอะไรดูครับวิวทิวทัศน์สวยงามนี่ครับบ้านยอดเขาครับอ่ะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้จากลาไปกับแฟรงกินนะครับ ถ้ายังไงชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากครับ แล้วยังไงเจอกันปีหน้าครับ อี พี ต่อไปนะครับ ยังไงก็สัญญาว่าจะเล่นให้จบแน่นอนครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ See you ครับ